สวัสดีทุกท่านครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแนว cmc นะครับ มื้อนี้มาวัดอีก ครั้งหนึ่งนะครับ เป็นวัดแสนสุขาราม บ้านเถือไทยหมู่ที่หนึ่งอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ เป็นวัดที่มีความสงบร่มเย็นร่มรื่นพอสมควรนะครับ ด้านในอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังของวัดแสนสุขาราม นั่นครับเป็นด้านหน้านะครับตรงศาลา การประเรียนหลังเก่านะครับ อยู่ตรง เจดีย์ น้อยๆนั่นนะครับ แล้วก็ถัดไป ขวามือนะครับเป็นศาลาการประเรียน เป็นสถานที่ก่อสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ ครับหลังใหญ่กว่าหลังเก่าอีกเท่าหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ผมเข้ามาในวัด นะครับเพื่อมา สร้างเจดีย์นะครับ เจดีย์ องค์น้อยนะครับเพื่อบรรจุอัฐิ ของญาติที่อยู่บ้านนี่นะครับ ซึ่งงานสร้างนี่เป็นงานอาชีพของ ตัวผมเลยนะครับพี่น้องเป็น เป็นงานศิลปะ ซึ่งเป็นอาชีพตั้งแต่ปู่แต่ย่านะครับ คนในหมู่บ้านในชุมชนนี่ส่วนหลายจะเป็นอาชีพนี้นะครับอาชีพสร้าง สร้างศิลป์ <coughs> นี่ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วครับนี่เหลือมุมบัวนะครับนี่มุมบัวหงาย อันนี้มาตัดมุมบัวหงาย ด้านบนนี่ก็เสร็จลงมาแล้วนะครับนี่ตรงนี้เป็นช่องใส่ ใส่กรวดอัฐินะครับ ด้านบนก็ เป็นยอดเป็นหยังก็เสร็จลงมาเรียบร้อยเหลือรอลงสีนะครับพี่น้องครับ อันนี้ผมเหลืออยู่สองมุมนะครับ มุมนี้ก็คือเฮ็ดไว้แต่เมื่อวานแต่ว่าบ่ทันตัดลายนะครับพี่น้อง อันนี้ตัดไปมือช่วงเช้าครับ สองเหลี่ยมนะครับสองเหลี่ยม แล้วก็อีกฝั่งนี้อีกสองเหลี่ยม เนื่องจากว่าลายตัวลายบัวตัวนี้นะครับมันบ่มีมุมสำเร็จ บ่มีมุมสำเร็จมาใส่เราต้องมาตัดนะครับ เป็นปั้นปูนปั้นสดเลยนะครับนี่ เหลืออีกสองมุมนะครับจะเฮ็ดให้แล้วเสร็จมื้อนี้แล้วก็วาง วางปากพานด้านบนนะครับมันจะมีปากพาน วางอยู่ตรงนี้นะครับเป็นลวดลายยื่นออกมา คือด้านบนนั่นแหละครับ คือด้านบน ด้านบนก็จะมีเป็น เป็นลายยื่นออกมาคือกันครับ มื้อนี้จะเฮ็ดปูนให้เสร็จนะครับเฮ็ดปูนให้เสร็จ ก็คือปล่อยให้แห้งสักมื้อสองมื้อนะครับ จะลงสี อันนี้จะเป็นลายสั่นหนึ่ง นี่ครับลายสั่นหนึ่ง สั่นหนึ่งสั่นสองขึ้นมาแล้วก็เป็น ลายตาอ้อยน้อยแล้วก็เป็นแข้งสิงนี่ครับนี่สั่นนี้เป็นแข้งสิง นี่ครับ สั่นแข้งสิง แอวสั่นบัวลูกแก้วหรือว่าลูกงูนะครับ บัวหงายแล้วก็ สั่นปากพ่าน ก็เหลือสั่นเดียวครับพี่น้องครับ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ นี่อีกอีกอีก หน่วยหนึ่งนะครับ นี่เป็นอีกคนละสร้างเพิ่นเฮ็ดไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ ประมาณ สองสามปีที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นมีบัว มีบัวแอวนำนะครับ คนละสร้างกับคนละลายครับพี่น้องแต่ว่า ลายบางตัวก็ใส่ อันเดียวกันนะครับ ยืมกันมาใส่ สำหรับองค์นี้ก็ใกล้สิแล้วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกจัก มือสองมือนะครับปล่อยให้แห้งแล้วก็ลงสีก็สำเร็จ เสร็จสิ้นนะครับรองานบรรจุอัฐิ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจเป็นแรงใจนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ